ตัวผู้เนี่ยพอเจอตัวเมียปั๊บเนี่ยครับแค่เปลี่ยนหน้าเขาเองนะขึ้นปี้เลย
ครับ
โอ้อย่างนั้นเลย
อ่า
บางครั้งหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับสองถึงสามครั้งก็ยังมี
โอ้
อย่างนั้นเลย
โอ้ครับ
ไก่แจ้นี่มันผสมพันธุ์สูงนะวันหนึ่งถ้านับเราได้ประมาณยี่สิบสี่ครั้ง
เอ้ยถ้าอย่างนั้นเขา
ครับ
ยี่สิบสี่ครั้งต่อวัน
พูดว่าเจ้าชู้ไก่แจ้ก็ถูกแล้วสิ
ไอ้ที่ที่อาจารย์บอกว่าวันละยี่สิบสี่ครั้งเนี่ยนะครับ
โอ้โห
เป็นบางตัวบางตัวอาจจะ มากกว่านั้นหลายเท่าครับ
โอ้โอ้โอ้
ถ้ายิ่งยิ่งตัวเดียวสามารถ
มันเอา
ปี้ตัวเมียได้นะครับหมายถึงผสมพันธุ์กับตัวเมียได้เนี่ยสามตัวถึงห้าตัวในเวลาเดียวกันก็ได้ครับ
อย่างนั้นเลย
ครับ
คุณสวิทย์อยากเป็นไก่แจ้บ้างไหม
โอ้อยากเป็น
อย่าใช้พ่อตัวเดียว
อ๋อ
ให้พ่อคัดเลือกเหมือนเหมือนกันหลายๆตัวนะสีลักษณะที่คุณต้องการแล้วรีดน้ำเชื้อมาผสมกันก็ได้ถ้าถ้าไก่นี่รีดได้
ครับ
รีดน้ำเชื้อผสมกันแล้วก็ฉีดเข้าไปในตัวเมีย
ครับ
แล้วให้มันผสมกันเองไม่ได้หรือครับ
ครับ ครับ ไม่ไม่เพราะผสมกันเองปั๊บเนี่ยมันจะมี มันจะได้ได้ตัวได้แค่ตัวเดียว
ผมเห็นเนี่ยเมื่อกี้ขนาดนั่งอยู่เนี่ยมันผสมมาตั้งหลายทีแล้วเนี่ย
ก็ก็ใช่ฮะแต่คราวนี้ผสมแล้วมันบางทีมันฟาว
อ๋อ
ไก่แจ้เนี่ยมันมันส่วนใหญ่ เป็นลักษณะที่ มีความ ผสมพันธุ์สูงนะวันหนึ่งถ้านับเราได้ประมาณยี่สิบสี่ครั้ง
อ๋อ
วันหนึ่ง
วันหนึ่งยี่สิบสี่ครั้ง
วันหนึ่ง
กี่ครั้งนะครับยี่สิบสี่ครั้ง
ยี่สิบสี่ครั้งลองนั่งนับดู
โอ้ ครับ
ไอ้พวกนี้ไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกินยาโป๊ที่ไหน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องไปกินยาโป๊ที่ไหนไอ้ตัวนี้ดีที่สุดครับ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเขาพูดว่าเจ้าชู้ไก่แจ้ก็ถูกแล้วสิ
ยี่สิบสี่ครั้งต่อวัน
ก็ใกล้เคียงใกล้เคียง
คือเจ้าชู้ไก่แจ้นี่ไม่ใช่ คือเขาบอกความน่ารักของผู้เป็นเจ้าชู้ไก่แจ้ ใช่ไหมฮะเพราะผู้ชายคนไหนเจ้าชู้ไก่แจ้เจ้าชู้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารัก
อ๋อ
แต่เจ้าชู้ไก่ชนน่ากลัว
ไม่ใช่ ยังไงฮะ
น่ากลัวฮะเจ้าชู้ไก่ชนยักษ์วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเลย
ยังไงฮะ
แต่ไก่แจ้นี่ก่อนจะเขาจะผสมมันเขานี่ป้อไปก็ป้อมา
ป้อไปป้อมา
ป้อจนกระทั่งหลุดมือไปเลยก็มี
อ๋อ
อ๋อถ้าเจ้าชู้ไก่ชนเนี่ยคือโดดเข้าปล้ำเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่
อ๋อถ้าเจ้าชู้ไก่แจ้เนี่ยเขาป้อไปป้อมา
ใช่ ใช่คือป้อความน่ารักไงฮะ
แต่ป้อไปป้อมาวันหนึ่งตั้งยี่สิบสี่ครั้งอ่ะ
ครับ ฮะ ก็คุณหมอฮะ
อ่า
คุณคุณหมอนี่มีคนชอบเลี้ยงสุนัขก็มี
ครับ
จูงหมาเนี่ยเดินเท่เหลือเกิน แต่อุ้มไก่แจ้มาอุ้มอุ้มไก่แจ้ทำไม
อืม
แต่ผมบอกคุณน่ะเจ้าชู้ไก่แจ้เมื่อเขายิ้มชอบใจ แต่เขารักหมา แต่ผมบอกคุณเจ้าชู้สุนัขเจ้าชู้หมาหมา
อืม โอ้ย
ไม่ชอบอะฮะไม่ชอบเลยทั้งทั้งเขาจูงหมาอยู่เนี่ย นั่นผมก็สรุปว่าไก่แจ้มันน่ารักกว่าหมา
อยากเป็นมากเลย
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวไก่ไก่แจ้มันมันกินอะไรฮะถึงมันมีพลัง
เป็นไก่แจ้นี่ดี
เออเอาพลังมาจากไหน
เยอะ ฮะ
เออ
พอคุยกันถึงตรงนี้เนี่ยผมสงสัย ทำไมคนหายาโปยาโดบกันเยอะแยะ
อืม
ทำไมไม่คิดเอาไก่แจ้ทำยาโปล่ะครับ
เออ
ในเมื่อมันมีพลังเยอะขนาดนี้
อืม
ใช่ไหมผมว่าไก่แจ้นี่ น่าเก็บไว้พิจารณา
ถามถามคุณ
จะจะให้กินส่วนไหนของไก่แจ้ถึงจะมีพลัง
นะครับ ผมว่าน่าจะได้ทั้งตัวนะฮะ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ได้ทั้งตัวนะ
อ่า
ถามถามคุณชูชาติต่อนิดนึง
ครับ
ระหว่างไก่แจ้กับคนเลี้ยงไก่แจ้นี่อุปนิสัยนี่คล้ายกันไหมครับ
คล้ายกันหรือเปล่า
ผมว่าเป็นบางคนเป็นบางคนไม่ไม่ควรเหมาทุกคนครับเป็นบางคน
แล้วทำไมคนเลี้ยงไก่แจ้สังเกตดูเนี่ยมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยในนี้ไม่มีผู้หญิงเลย
เออ ไม่มีผู้หญิงเลี้ยงเลย
ก็ก็คนเลี้ยงไก่แจ้อยากมีพฤติกรรมแบบไก่แจ้มั้งครับ
อ๋อมีหน้ามีหน้าสงสัยสงสัย
อ๋อ
ว่าเออมีมีมีผู้หญิงมาเยอะมีผู้ชายมาเยอะมันบอกผู้ชายเยอะบางคนเขาเลยมาว่าเขากลัวเป็นไก่หลง
เคย
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้ามา
ขึ้นชื่อว่าไก่เนี่ยผมว่ามันน่าจะบริโภคได้
อืม
อืม
นะฮะแต่ทำไมไม่มีใครบริโภคไก่แจ้ฮะ
อืม
ผมว่าถ้าถ้าน่าสนใจนะครับถ้าบริโภคไก่แจ้เนี่ย
น่าจะมีพลังใช่ไหม
มันน่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ถูกไหมฮะ
แม้แต่
มัน
ก็
กินไก่แจ้มันสวยอ่ะมันไม่อยากกินอ่ะมันสวยจริงๆอ่ะ
เออ
ตัวมันนิดเดียวด้วยนะขนมันเยอะ
ตัวมันนิดเดียวจะเอาไปว่าเจ้าก็โดนเจ้าด่า
โอ้ถ้าเราถ้าเราว่า คือคืออย่างนี้ครับถ้าผมผมผมขอค้านนิดนึงฮะถ้าเราว่าตัวมันเล็กเนี่ย นกพิราบที่เขาขึ้นเหลากันเนี่ยขึ้นภัตตาคารกันเนี่ย
เออ ใช่
ตัวมันเล็กกว่าอีกฮะ
อืม
เข้าใจแต่ว่าอันนั้นมันคือการกินที่ต่างกันไปแต่ว่า
ใช่ไหมจะบอกว่านกพิราบไม่ไม่น่ารักไม่สวยงามผมว่ามัน
ใช่
ครับมันอาจจะไม่คุ้ม
ก็น่ารักสวยงาม
แลกอัตราแลกเนื้ออาจจะไม่คุ้ม
ใช่ไหมฮะ
ใช่